ไปที่ศูนย์ราชการจะไปที่ร้านสะดวกซื้อจะไปศูนย์ฝึกอาชีพจะไปโรงเรียนก็ขับรถกันนี้ไปตามทางเล็กๆในชุมชนของเขาพอถึง สถานที่ที่เขาต้องการเขาก็ถอดหัวลากนี้ออกแล้วเขาก็จะใช้วีลแชร์ตามปกติจะขึ้นลิฟต์ขึ้นอะไรไปเมื่อจะกลับบ้านก็เอาเข้าไปต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับบ้าน ถ้าเกิด
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับ ร่วมกับจังหวัดภูเก็ตแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็สโมสรโรตารี่นะครับ องค์กรต่างๆนะครับ ร่วมกันทำพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับพระราชทานในพระนามาภิไธยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันนี้นะครับซึ่งได้มีสิ้นสุด ในการมอบไปแล้วนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ท่านตรีอัครเดชานะครับแล้วก็ท่านไพบูลย์อุปัติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับได้ร่วมกันมอบ วีลแชร์และอุปกรณ์ช่วย ผู้พิการนะครับไปแล้วซึ่งผมนะครับประดิษฐ์แสงจันทร์นะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตวันนี้ขออนุญาตเป็นพิธีกรนะครับนำท่านผู้ชมไปชมนะครับว่าทางผู้พิการนะครับในวันนี้ได้มาลงทะเบียนนะครับเพื่อขอรับวีลแชร์นะครับโดยมีขั้นตอนต่างๆนะในการขอรับนะฮะเชิญท่านผู้ชมนะครับไปชมร่วมกับผมนะครับเชิญครับ ครับ ทางด้านหลังผมนี้นะครับจะเป็นซุ้มนะครับซึ่งทาง หน่วยงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับได้จัดซุ้มนะฮะเพื่อที่จะให้ผู้พิการที่มีความประสงค์นะครับจะมาขอรับวีลแชร์และอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับจะมีซุ้มนะฮะแยกเป็นขั้นตอนนะครับโดยขั้นตอนแรกจะมีการลงทะเบียนของผู้ป่วยของผู้พิการนะครับเมื่อมีการลงทะเบียนแล้วนะครับก็จะมีขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับเชิญครับ ครับ เริ่มจากจุดแรกนะครับ ผู้ป่วยนะครับหรือผู้พิการนะครับก็จะต้องมาลงทะเบียนนะฮะ ว่า ป่วยเป็นอะไรนะครับ ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็แจ้งทางหน่วยลงทะเบียนซึ่งตอนนี้ถ้าได้ตรวจสอบนะครับมีประมาณ30 กว่ารายนะครับ เชิญครับ เมื่อมีการลงทะเบียนแล้วนะครับก็จะไม่ต้องมาจุดที่2ครับจุดที่2คือ การประเมินโดยแพทย์และนักกายภาพบำบัดนะครับ เมื่อมีการ <coughs> ลงทะเบียนแล้วนะครับก็ต้องมาพบแพทย์นะครับเพื่อตรวจสอบนะครับว่า สุขภาพร่างกายนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อจะได้คัดเลือก อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับ บุคคลแต่ละบุคคลนะครับ นี่คือขั้นตอน การประเมินโดยแพทย์นะครับซึ่งมีผู้มารอรับอยู่หลายท่านนะครับ นี่เป็นอะไรกันนะ
แฟนนี่เป็นแฟนครับ
เป็นแฟนอ๋อครับมารับรถเข็นเนี่ยครับวันนี้
ครับครับครับ
เรารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ดีดีดีวันนี้ดี
ดีไหมครับ
เออดี
นะ
อ่า
เราเคยได้รับมาไม่เคยได้รับ
ไม่เคยเลย ถึงข้อเขาไม่ให้นี่ข้อเดี๋ยวนี้ก็ให้
ก็อายนะครับ
ข้อ ไล่กลางก็ไม่ให้นั่นนะ
ไล่ทางนะ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมกับ
นั่นนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับโรตารี่
ถึงการ อยู่ตารางนะถึง วันก่อนอยู่ตาราง
เอาเลย เป็นไรนี่หยิบได้มันก่อน
ถึงการเส้นเลือดตีบในสมองครับ
เส้นเลือดติดในสมอง
ครับ เป็นมา6 ปีกว่าเลย
ก็เป็นว่า
แต่ว่า
นี่ดีนะได้
วันนี้ยังช่วยเดียวเนี้ยไม่ไกลนั่นนะ
ถ้าได้วีลแชร์นี่ก็พอได้ไปไหนมาไหนได้สะดวกได้ทีนี้นะ
นั่นนะ นั่นนะครับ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 
ครับผมขอบคุณมากครับ เมื่อมีการประเมินโดยแพทย์แล้วนะครับ ก็จะต้องมาจุดที่ จุดปรับรถเข็นและอุปกรณ์นะครับ ครับคุณหมอ ครับคุณหมอเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับท่านครับเมื่อมีการลงทะเบียนแล้วนะครับมีการประเมินโดยแพทย์แล้วก็มาปรับ รถเข็นนะครับ ตามขั้นตอนนี้ มีวิธีการอย่างไรบ้างครับคุณหมอ
การมอบอุปกรณ์ให้กับผู้พิการหรือว่าผู้ป่วย จะทำเป็นขั้นตอน 5 ขั้นตอนแบบนี้
5 ขั้นตอน
ทุกๆที่
ครับ
โดยจะไม่มีการนำอุปกรณ์มาเหมือนแจกเป็นของขวัญ แต่จะนำอุปกรณ์มาในลักษณะของการวัดตัวให้พอดีกับผู้ป่วย โดยขั้นตอนที่ 1 ก็จะเป็นขั้นตอนของ การ เก็บประวัติลงทะเบียน ขั้นตอนที่ 2 ก็จะมีการประเมินโดยแพทย์และ นักกายภาพบำบัดหรือนักกิจกรรมบำบัด
ครับ
ขั้นตอนที่ 3 ก็จะมาหาอุปกรณ์ที่พอดีกับตัว เหมือนกับตัดเย็บเสื้อผ้าให้มันพอดี
ครับ
ขั้นตอนที่ 4 ก็มา อบรมให้ความรู้เรื่องของการใช้รถเข็น เห็นเป็นเรื่องที่ง่ายๆ แต่ว่าในความเป็นจริง ไอ้ง่ายแบบนี้คนที่ไม่เคยใช้ก็จะใช้ไม่เป็น
อ๋อ
ก็ต้องมาอธิบายว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนเพื่อเบรก การเข็นขึ้นเข็นลงต้องใช้ท่าไหน แล้วก็การดูแลรักษาทำอย่างไรนะครับ รวมทั้งญาติผู้ป่วยก็ต้องรู้ด้วย สุดท้ายก็มาประเมินสุขภาพจิต ส่วนใหญ่แล้วผลการประเมินสุขภาพจิตนั้น ก็สุขภาพจิตมักจะ ต่ำ คือค่าคะแนน แต่พอหลังจากที่ได้รถเข็นไปแล้วประเมินอีกรอบนึงหลังจากนั้น 6 เดือน ส่วนใหญ่ก็จะมี แนวโน้มที่จะดีขึ้น ก็แสดงว่าเขามีความสุขมากขึ้น ก็รู้สึกขอบพระคุณฮะ
ครับ
เรารวมทั้งขอบพระคุณทุกๆท่านในจังหวัดภูเก็ตที่เมตตานะฮะช่วยเหลือกิจกรรมนี้ครับ
เขา มีการวัดผลอย่างไรบ้างครับเมื่อผู้ป่วยเนี่ยนะครับรับรถเข็นไปแล้วเนี่ยครับหลังจากนี้
ครับนี่แหละครับเป็นเรื่องการติดตาม ซึ่งเป็นเหตุว่าทำไมการมอบลูกทุกครั้ง ต้องไหว้วาน อาสาสมัครหรือจิตอาสาทั้ง ชุมชนทั้งส่วนราชการ เพราะว่าเวลาทีมงานของเราซึ่งมอบ ภายใต้พระนามสมเด็จพระเทพมาแบบอย่างนี้เนี่ย มอบแล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ตลอด คนในพื้นที่นั่นแหละ ต้องเป็นผู้ติดตาม แล้วก็ให้ความช่วยเหลือประสานงานกันต่อไป จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ทางเราจะมาเพียงแต่ฝ่ายเดียวโดยที่ขาดความร่วมมือ ทั้งที่คนที่มาเหล่านี้ก็เป็นอาสาสมัครจากทั่วโลกเลยนะเรียกว่าเกือบทุกประเทศหลายประเทศทั่วโลกมาช่วยกัน
มาร่วมช่วยกัน
แต่ที่สำคัญพระเอกคนสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นคนในท้องถิ่นที่ต้องตามไป
ครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอครับครับผมครับ
ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ ครับ
ครับเมื่อผ่านขั้นตอนที่3นะครับคือปรับรถเข็นและอุปกรณ์แล้วนะครับก็มา อบรมนะครับ เกี่ยวกับการใช้ วีลแชร์นะฮะหรืออุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ ครับเมื่อผ่านขั้นตอนที่3แล้วมาขั้นตอนที่4นะครับในเรื่องของการอบรมความปลอดภัยนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับคุณหมอ
อ๋อ
เมื่อครับขั้นตอน
ความปลอดภัยนี่ถึงแม้ผมไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยแต่ว่าความปลอดภัยก็คือรถ
ครับ
เข็นเหล่านี้เนี่ยถ้าใช้ผิดวิธีเนี่ยมันอาจจะพลิก คว่ำ
พลิกความได้ง่าย
นะฮะหรือว่าหงายไปด้านหลังได้ด้วยซ้ำนะครับสังเกตที่ว่าเวลารถปกติเนี่ยมันจะไม่มีพวกก้าน
ครับ ครับ
ด้านหลังพวกนี้นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าออกแบบที่ดีจะต้องมีก้านหลังพวกนี้ออกมาเพื่อเวลาขึ้นที่สูงแล้วมันไม่หงายเตียงกาหลังไปอันนั้นก็อันหนึ่งจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ไม่ ครับ ก็เอาผู้ป่วยมาแนะนำในการใช้
เรื่องเบรก ถูกต้อง
เครื่อง
นะ เรื่องการใช้รถเข็น
ใช้รถเข็น
นะฮะอย่างอีกจุดหนึ่งอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยสังเกตว่าจะไม่มีที่พักขาฉะนั้นเวลาคนไข้วางขานี่ขาอาจจะตกไปด้านหลังได้เราก็ต้องพยายามสร้างเหมือนกับ
ครับ
มีสายพักขาด้านนี้เพิ่มเติม
เพิ่มเติม
นะฮะก็เป็นความรู้ที่เพิ่มเติมไปจากที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปอยู่
ครับ
นะเพื่อให้ผู้พิการไม่ต้องไปพิการซ้ำซ้อนกันอีกนะฮะจากการใช้รถเข็นพวกนี้
ขั้นตอนนี้คือเหมือนกับว่าพาผู้พิการมาแนะนำการใช้อุปกรณ์ต่างๆให้มีความเข้าใจในการใช้
ถูกต้อง ครับ
นะครับ
เหมือนมา
ต้องรวมถึงญาติอะไรด้วยไหมครับเพื่อ
ฝึกอบรมนิดหน่อย ด้วยครับ
ด้วยอ๋อต้องพาญาติเข้ามาด้วยนะครับครับ
ด้วยครับ ต้องครับ
แล้วหลังจากขั้นตอนนี้แล้วก็ไปที่สุขภาพจิต
สุขภาพจิตนะฮะ
นะครับเป็นไงครับสุขภาพจิต
การประเมินทางสุขภาพจิต
ครับ
ด้านนี้นี่ผมเองคิดว่าผู้พิการเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคงจะมีความท้อแท้ กับการดำเนินชีวิตเพราะเขาคิดว่าตัวเขาเป็นภาระของสังคม
ครับ
นะฮะทำอย่างไรที่จะให้คืนความศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขาขึ้นมาให้ได้อีกก็คงมีนักจิตวิทยา นะฮะหรือแม้กระทั่งจิตแพทย์ช่วยในขั้นตอนเหล่านี้นะฮะโดย อีกอันหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือการใช้กลุ่มบำบัด ให้เขาอยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้พิการด้วยกันเขาจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะฮะว่า
ในกลุ่ม ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
คนนี้สิดูว่าเขาพิการมากกว่าคุณอีกแต่เขายังอยู่ได้ด้วยความสุขมีคุณภาพชีวิตทำไมคุณจะต้องมานั่งท้อแท้อยู่กับชีวิตแบบนี้เป็นแบบ
คุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมครับ
ผมคิดว่า
เกี่ยวกับโครงการนี้ครับ
ภูเก็ตเราเนี่ยนะถึงแม้เป็นจังหวัดที่ดูว่ามีความเจริญนะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายอะไรทั้งหลายเนี่ยแต่ยังมีผู้พิการที่อยู่ตามชายขอบของเมืองมากทีเดียว
ครับ
นะซึ่งคนเหล่านี้เหมือนอยู่ในมุมมืด นะเรามีหน้าที่ที่จะต้องคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้พวกเขาพาพวกเขาออกมาสู่สังคมมาอยู่ร่วมกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ทางราชการคงจะต้องให้ความสนใจในเรื่อง ปัจจัยพื้นฐานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางลาดขึ้นลงตามฟุตบาทนะครับตามสถานที่สาธารณะนะอันนั้นเป็นจุดแรกที่พวกเราดูเหมือนว่ากำลังพยายามผลักดันกันอยู่
ครับ
นี่แหละครับ
ครับ องค์กรส่วนท้องถิ่นต่างๆก็พยายามที่จะ ดำเนินการในส่วนนี้อยู่เช่นเดียวกันครับ
เป็นที่น่ายินดีนะครับที่มีการเริ่มแล้วก็เริ่มแบบค่อนข้างจริงจังด้วย
ครับ
นะฮะ
อย่างเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านนายกไพบูลย์ก็ทำทางลาดนะครับทุบเลยนะฮะทำแต่ทุบทางเพื่อให้
ต้องทุบให้คนทั่วประเทศเห็นเลยครับ
วีลแชร์เนี่ยครับ
<laughs> นะครับ
ทุกตอนนี้ทำเรียบร้อยแล้วครับทำสามารถที่ว่าผู้
<laughs> ทุบสร้างทางลาดให้คนอื่นเห็นทั่วประเทศ
ครับทางด้านครับ ครับ นี่ก็สุดท้ายนะครับเมื่อได้มีการเยี่ยมชมนะครับขั้นตอนต่างๆในการรับรถเข็นของผู้ป่วยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับจังหวัดภูเก็ตนะฮะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านตรีอัครเดชานะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับ ท่านไพบูลย์อุปติสิงห์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับและก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตทุกๆท่านนะครับ กระทรวงสาธารณสุขกรมสุขภาพจิตนะครับ แล้วก็สโมสรโรตารี่บริษัท ICT แล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับที่ ได้เข้ามาร่วมมือกันในวันนี้นะครับเพื่อให้เกิดโครงการนี้นะครับแล้วก็จิตอาสานะครับต่างๆทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามา จิตอาสา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อให้ผู้พิการหรือผู้ป่วยนะครับได้รับความอบอุ่นนะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับในโอกาสต่อไปนะครับ หากมีกิจกรรมใดๆนะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับ ทีมงาน konbaanrao จะนำท่านไปร่วมชมด้วยกันนะครับก็ขอติดตามชมตอนต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ